ในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านรองผู้ว่า เชียงใหม่ประธานในพิธีท่านกิตภักดิ์
เพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานการจัดโครงการ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ใต้ร่มพระบารมี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ในวันนี้ให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ จากท่านกฤตภักดิ์สุธนวรกุลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วีรพงษ์เพชรรอดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้จุด
ขอให้ทุกคนนะคะพนมมือค่ะ
พายัพจังหวัดเชียงใหม่ กับผมนายกิตภักดิ์สุธนวรกุลตำแหน่งประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด ขอขอบคุณกรุ๊ปจำกัดเป็นผู้ริเริ่มและก่อตั้งและดำเนินโครงการนี้มาเรียนและนอกห้องเรียน สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีเทคนิคในการทำบริษัทเซเป้จำกัดบริษัทนิเวฟเอเชียจำกัดไทยจำกัดบริษัทยูนิเพรสซิเดนต์ประเทศไทยจำกัด บริษัทบริษัทไร่ขนุนจำกัดจะได้มีการมอบทุนส่วนตัวให้กับนักเรียน
ไทยพายัพ ท่านคณะครูท่านผู้บริหารโรงเรียนวัฒนธรรมไทยพายัพแล้วก็น้องๆนักเรียนโรงเรียนวัฒนธรรมไทยพายัพทุกคนนะครับภาษาอังกฤษให้ได้ มีทักษะภาษาอังกฤษสื่อสารภาษาอังกฤษให้ได้การ มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพแล้วก็มีสมรรถนะที่ดีที่จะทำข้อสอบอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทาง ใช้เวลาหนึ่งวันนี้ในการที่จะร่วมกิจกรรมนี้นะครับตรงนี้นะครับไปเป็น ทริคไปเป็นเทคนิคที่จบเทอมแต่ละเทอมตั้งแต่ม ห้า แล้วก็ม หก รวม
บริษัทวินคอร์มาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ
ของที่เลยจำกัดมหาชนค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ ลำดับที่สามนางสาว
นางสาวชมพู
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสามค่ะ
ลำดับที่แปดนางสาวสิบสามค่ะ
ลำดับที่เก้านางสาวยานักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาครั้งนี้นะคะอยู่
หนึ่งครั้งนะคะโดยที่ถ่ายร่วมกับนักเรียนระดับชั้นม ห้า ทุกๆคนนะคะขอความร่วมมือนะคะท่านผู้บริหารนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ลูกๆของคุณครูให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี